สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมเล็ก LAK นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะพาน้องมาหากบหาเขียดนะทุกคน นี่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากบ้านมากเลยนะ แบบตรงที่แบบผมพาน้องมานั่งเล่นเดินเล่นนะทุกคนตรงเนี้ย แต่วันนี้ฝนตกนะทุกคนดูมีน้ำด้วย ฝนตกหนักนะทุกคน ผมก็เลยจะพาน้องเนี่ย มาหากบนะ แรกๆก็ผมก็จะมาคนเดียวนะ แต่เหมือนน้องเขาอยากจะมาด้วย ผมก็เลยพามาด้วยครับทุกคน น้องเขาตามผมมากเลย แต่ช่วงที่ฝนตกหนักๆเนี่ยกบออกเยอะมาก ไม่รู้ว่ากบมีเยอะหรือเปล่านะ เนี่ยน้องเขาก็ตามผมมากเลยครับทุกคน น้องเขาก็ยังไม่พูดนะ อันนี้ผมก็มาถ่าย แบบน้องเขาอยู่ผมเนี่ยเขาทำอะไรมั่งนะทุกคน ผมก็อยากถ่ายให้ อัปเดตการใช้ชีวิตน้องนะทุกคน เพราะว่า FC เนี่ยขอมาหลายท่านมาก แบบอยากเห็นว่าน้องเขาเนี่ยพูดมั่งยังครับทุกคน แต่น้องเขาเนี่ยยังไม่คุยกับผมเลยนะ ผมว่าน้องเขาก็ไม่ได้เป็นใบ้ครับทุกคน เพราะว่าเขายังฟังเราออกเลยนะ ก่อนมานะครับช่วงแบบผมขับรถมานะผมก็ได้มาหลายตัวอยู่ครับ ผมก็เลยมาหาเพิ่มนะ แต่ก็ต้องระวังงูนะ ระวังสัตว์มีพิษนะทุกคน เพราะว่าฝนตกเนี่ย สัตว์มีพิษออกมาหากินเยอะมาก แต่แปลกนะครับ กบไม่ออกเลยนะทุกคน จริงๆเนี่ยฝนตกหนักไปเนี่ยกบออกนะ นี่นะ น้องคนนี้ตามผมมากเลยครับทุกคน กบเนี่ย ช่วงแบบฝนตกแรกๆนะทุกคน กบออกเยอะมากเลย แต่มาแบบนี้นะครับทุกคน ผมลองมาหาเนี่ย เหมือนมีคนมาหาเต็มเลยนะเมื่อกี้ แล้วกบไม่มีแล้ว กบไม่ออกเลย ผมว่าผมขอเดินทางกลับดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าอันตรายเลยครับ แล้วตัวอะไรไม่รู้นะ โคตรเยอะเลยครับทุกคน ดูดิ ตัวอะไรไม่รู้นะ แบบเต็มไปหมดเลยครับ มันเจอไฟเนี่ย ผมขอปิดไฟก่อนนะ ไอ้นี้มันก็จะเป็นแบบสนามบอลนะทุกคน แบบว่าเวลาฝนตกเนี่ย กบอะจะออกมาเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย ดูว่า หรือว่าอะไร ฮะ เนี่ยผมพยายามคุยกับน้องก่อนนะ ก็ต้องระวังพวกงูด้วยนะทุกคน พวกสัตว์มีพิษด้วยนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยฝนตกหนักแบบเนี้ยกบจะออกมาเยอะมาก ผมก็งงนะ ทำไมกบมันไม่ออกนะทุกคน เนี่ย นี่นะทุกคน น้องเขาเนี่ย เดินแบบโห ตัวเปียกหมดเลยครับ ดู เกียโย ดูนะ น้องเขาเดินตัวเปียกหมดเลยนะ แบบรองเท้ามันแบบตีแบบ เดี๋ยวกลับไปเนี่ย ผมน่าต้องพาน้องไป น้องเนี่ยเดินตัวเปียกหมดเลยนะ กบก็ไม่ได้เลยนะทุกคน เป็นเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบ เนี่ยทุกคนแถวเนี้ยมันก็จะใกล้บ้านผมมากเลยนะ ผมก็ได้เดินหากบละ นี่นะ ผมก็ เนี่ยทุกคน ผมก็จะเดินหาไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย น้องจับกบได้เฉยเลยครับ ลีพงก็แหละ ฮะ น้องจับกบได้เฉยแล้วทุกคน ดูดิ ผมไม่ได้ส่งไฟให้น้องด้วยนะ อุ้ย โคตรเก่งอะ ผมว่าตอนที่น้องอยู่ในบึงเนี่ย น้องน่าจะจับบ่อยนะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวผมหาไปเอากระป๋องมาใส่ก่อนนะ ได้แล้วครับนี่ อันนี้น่าเป็นเขียดนะทุกคน ดูดิที่น้องเขาจับเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเขียดนะ แบบที่บ้านผมเรียกว่าเขียดนะ บ้าน FC เรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะทุกคนดิ น้องเขาจับเก่งมากเลยอะ ในลีพงก็แหละ ในลีพงก็แหละ น้องก็ชี้ไปนู่นนะ ดูดิ จับกบได้โคตรเก่งเลยครับ เฮ้ย ทุกคนครับ เมื่อกี้น้องเขาจะกินกบนะ นี่ ตกไปแล้วนะ อังซี ผมมองน้องเขากินไม่ได้นะ น้องก็จะกินกบนะทุกคนเนี่ย นี่ครับ เหมือนว่า ผมก็ไม่รู้นะ ตอนที่น้องเขาอยู่บึงเนี่ย น้องเขาหากบหาเขียดกินหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนน้องเขาจะจับกบกินนะเมื่อกี้ ไม่รู้นะแบบเขาอาจกินแบบสดๆเลยนะทุกคน ตอนที่อยู่บึงอะ บึงผีโพงครับทุกคน หรือว่าผีโพงเนี่ยให้น้องกินกบเขียดสดๆหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ดูครับ เดี๋ยวผมขอหากระป๋องใส่ก่อนนะ มีกระป๋องอยู่ครับตรงรถผมเนี่ย แต่ผมว่าได้น้อยนะครับทุกคน ผมว่าผมจะกลับดีกว่าครับ เพราะว่าได้กบน้อยมาก ผมจะปล่อยไปดีกว่าครับ เพราะมันได้ไม่กี่ตัวนะ น้องเขาก็จับได้แค่ตัวเดียวนะทุกคน แต่เก่งมากเลยครับ แบบผมไม่ได้ส่องไฟฉายให้น้องเนี่ยนะ น้องไปได้มาเมื่อกี้เลยนะทุกคน แล้วน้องเนี่ยก็จะกินกบเฉยเลยครับ เหมือนว่าตอนที่น้องอยู่บึงเนี่ย อาจน้องเขาจะกินกบเขียดเป็นอาหารก็ได้ แต่ก่อนมาเนี่ยนะครับผมก็ให้น้องเขากินข้าวกินอะไรนะ เหมือนแบบเขาจะกินจนชินหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย แบบกินกบเขียดจนชิน แล้วก็แบบอาจจะกินดิบๆก็ได้นะ แค่ผมคิด ผมก็ไม่กล้าแล้วนะทุกคน ไม่กล้ากินสดๆแล้วครับ ดูครับ นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองบอกน้องนะว่ากินหรือเปล่า เออ อ่ะ ดูครับ น้องเขาอ้าปากเลยนะ เออ ดูครับ กินไม่ได้ เอาสิ ผมบอกน้องนะ กินไม่ได้นะ เพราะว่าเนี่ย มันยังไม่ทำแบบอาหารนะ เป็นเครื่องปรุงอะไรนะ ถ้าน้องไปกินเนี่ย มันจะเกิดอันตรายด้วยครับทุกคน แต่กบฝั่งนู้นน่ะร้องเยอะมากเลย ครับทุกคน ถ้าได้เพิ่มเนี่ย ผมอาจจะไม่ปล่อยก็ได้นะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแถวบ้านผมเนี่ยนะทุกคน ซึ่งว่าคนเนี่ยจะมาหากบเยอะมากตอนฝนตกอ่ะ นี่นะ น้องเนี่ยจะกินกบเฉยเลยครับทุกคน ผมก็เวลาน้องแบบไปเอาอะไรมากินเนี่ย ผมก็สอนน้องไปแล้วนะ แบบคนอื่นยังไม่ได้ให้เนี่ย ห้ามไปกิน ห้ามไปหยิบของคนอื่นแบบมั่วนะทุกคน แต่น้องเขาก็ไม่พูดนะ แต่เดี๋ยวผมก็จะสอนน้องไปเรื่อยๆครับ เพื่อน้องเขาเนี่ยอาจจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน เนี่ยทุกคน กบได้กบ มีกบแล้วนะ แต่ตัวเล็กมากเลย เหมือนได้ยินเสียงกบร้องนะตรงเนี้ยทุกคน กบเขียดเนี่ยเยอะมากเลยนะ ดูครับ น้องเขาจะไปจับแล้วนะ น้องเนี่ยเก่งมาก ดูครับ ดูครับ ผมว่าผมขอกลับก่อนดีกว่าครับทุกคน แต่มีเสียงกบร้องนะตรงนี้ เป็นอึ่งอ่างนะทุกคน เนี่ยครับ เสียงอยู่ตรงนี้นะ ผมเนี่ยก็จะพาน้องกลับนะทุกคน เพราะ
นี่นะทุกคน ผมก็ได้กลับมาถึงรถแล้ว แล้วกบนะครับ กบเขียดนะ ผมได้ปล่อยไปหมดแล้วทุกคน เพราะว่ามันได้น้อยมากเลยนะ ผมก็ให้น้องเขาปล่อยนะ แล้วผมก็คอยสอนน้องเขานะว่าอย่ากินดิบๆนะทุกคน เพราะว่ามันอะอันตรายนะทุกคน โอเคทุกคน ผมขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับ แล้วที่แบบว่าน้องเขาไปขโมยของเนี่ย ผมก็จะคอยสอนน้องเขานะ เพราะว่าแบบน้องเขาเหมือนไร้เดียงสาครับ น้องเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ ผมก็ได้ให้เงินพ่อของแดงนะไปแล้วนะทุกคน แต่พ่อแดงเนี่ยใจดีมาก ไม่ว่าน้องเลยนะ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะโดนว่ายิ่งกว่านี้อีกนะ เนี่ยน้องเขาเนี่ยดูครับ ตัวเปียกเลยนะทุกคน เพราะว่ารองเท้าน้องเนี่ยมันดีดนะ ผมก็จะพาน้องกลับไปอาบน้ำที่บ้านก่อนครับ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยเปียกเลอะเทอะหมดเลยครับ ก็จะคอยดูแลน้องดีๆเลยนะ อาจจะพาน้องไปโรงเรียนนะทุกคน ถ้าแบบเปิดเทอมนะทุกคน ผมอะจะลองพาน้องไปสมัครเรียนดูนะ นี่ ก็แบบทำตามที่ FC บอกเลยนะทุกคน เจอกันครับทุกคน ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และกดติดตามด้วยนะทุกคน นี่ น้องเนี่ยแบบอายุเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้เลยนะ โอเคทุกคน ผมขอตัวกลับก่อนนะ